ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เยี่ยมมากเลยอ่ะ
มีนางเอก เอ็ม วี ด้วย
คนนี้แหละแซวตลอดทั้งรายการเลย
ชื่ออะไรอะไร
เออ
ทำไมถึงเดินไปไปจุงๆเขาขึ้นมาเมื่อกี้
ชื่ออะไรอะชื่ออะไร ชื่อแอม
เอ็ม
เอ็มอ๋อเอ็มนะฮะ
แม้ทีเงี้ยพูดเมื่อกี้เขาเดินไปจุงอะ
มามา
เออได้ได้ได้จับเสื้อตัวนั้นนี่ไม่ซักเลย
ไม่อาบน้ำเดือน
ไม่อาบน้ำเมื่อกี้เนี่ยดูสิเพลงรวด
อือหือ
นะคะมีเพลงเอาเพลงของพี่ๆมาร้องด้วย
ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมเต๋าเมื่อกี้เนี้ยเราแอบเห็นว่าเต๋าขายของ
อ๋
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเราจะเก็บตังค่าขายของ
อ
เท่าไหร่ก็ยอม
นี่แต่ก่อนเราจะให้เต๋าเนี่ยมาฝากผลงงผลงานอะไรเนี่ยเรามาดู เอส เอ็ม เอส ก่อนเพราะว่าเราบอกแล้วใช่ไหมว่าจะทางบ้านเนี่ยจะฝากถามอะไรมาถึงเต๋า
ครับ
มีคนถามมาเยอะแยะเขาบอกว่าอยากดูหนังที่พี่เต๋าเล่นจุงเบย
ใครส่งจุงเบยวะ
นี่เราอ่านตามเขาเลยนะ
ก็จุงเบยอ่ะ
เขาเขียนมาแบบนี้
ใช่แล้วก็บอกว่าเมื่อไหร่จะมีคอนเสิร์ตแพ็คคู่พี่เต๋าพี่คชาคะ
คอนเสิร์ตเหรอครับถ้าเป็นคอนเสิร์ตใหญ่น่าจะไม่มีแต่ถ้าเป็นงานแบบอีเวนต์อะไรอย่างงี้ก็จะมี ยังไม่มียังไม่มี ต้องต้องให้แฟนๆเนี่ยช่วยกัน
ลงขาย
ไม่ใช่ลงของ
เรียกร้อง
ถ้าแฟนๆให้การตอบรับดีอย่างนี้ทางผู้ใหญ่เขาอาจจะเล็งเห็นแล้วก็เปิดโอกาสให้ก็ได้ครับผมแต่ว่าตอนนี้ก็มีตามงานต่างๆถ้าไปออกงานถ้าเจอกันก็มีแล้วครับ
มีบ่อยไหมคะ
อ่าพรุ่งนี้ก็จะมีครับพรุ่งนี้ ก็วันที่ถ้าจำไม่ผิดที่มขก็จะมีด้วยนะครับยี่สิบสี่
ยี่สิบสามด้วย
มหาลัยเก่าเราเองนะครับ
อ่า
ยี่สิบสามด้วย
ยี่สิบสามยี่สิบสามด้วยครับ
เออเอ๊ะสรุปใคร
คิวนี่ใครคิวเนี่ย
ไปไหมฮะ แล้วก็ใส่คิวนี้ไปเนาะยังไม่
พี่เต๋าจะได้เดินมาจับมืออีกเออนี่มีอีกค่ะบอกว่าคิดถึงเต๋าคชาที่สุดเลยแล้วก็
ส่งเองแน่เลย
แล้วก็บอกว่าพี่เต๋าน่ารักมากนี่ น้องๆสุดฤทธิ์ตอนถ่าย เอ็ม วี ต้องถอดเสื้ออยากถามว่าหนาวไหมคะ
เอ่อไม่หนาวครับสปอตไลท์ส่อง
เกรียมมากกว่า
เกรียมเลยฮะ
เออ
ครับ
นะฮะเมื่อกี้นี้เมื่อกี้นี้มีข้อความหนึ่งด้วยนะเพราะเห็นเล่นละครเวทีก็แล้วเล่นหนังก็แล้วร้องเพลงแล้วจะมีละครไหมเออ
ค่ะ
ละครเหรอครับก็มีครับ เรื่องที่ผ่านมา Coffee Prince
เออ
อ่า Coffee Prince ก็เล่นไปแล้วครับผมแต่ว่าเรื่องละครนี้ยังไม่ไม่ไม่ทราบเหมือนกันไม่แน่ใจก็เนี่ยต้องติดตามกันในอนาคตครับ
ค่ะละครเวทีก็แล้วร้องเพลงก็แล้วละครก็แล้วเต๋าทำมาเกือบทุกอย่างแล้วติดใจอันไหนแล้วก็แบบชื่นชอบอันไหนมากสุดรองจากร้องเพลง
อ๋อขายกาแฟครับ ไม่ใช่ครับผมก็ชอบทั้งสองอย่างเลยครับผมแต่ว่าเราอะชอบร้องเพลงก่อนอยู่แล้วเพราะว่าเรามาประกวดร้องเพลง
ค่ะ
แต่ว่าพอได้มาทำการแสดงด้วยก็รู้สึกแบบชอบด้วยเพราะว่าเออมันมันก็แบบเป็นอีกศาสตร์อีกด้านหนึ่งเลยแล้วก็แบบว่าทำให้เราสนุกกับมันด้วยแล้วก็ตอนนี้ยังสนุกกับการทำงานครับก็แบบว่าถ้ามีอะไรผมก็ตั้งใจทำให้เต็มที่
น่ารักขนาดนี้นะครับเอาล่ะช่วงสุดท้ายแล้วอยากให้เต๋าฝากผลงานถึงแฟนๆชาวมิวสิกโชว์ทางบ้านดีกว่าครับ
ครับผมก็อ่าวันนี้นะครับทางบ้านนะครับก็ฝากเพลงซิงเกิลใหม่ล่าสุดนะครับอยากจะมาไหมนะครับก็ ดาวน์โหลดกันเยอะๆนะครับแล้วก็ อยากจะมาไหม มาเยอะนะครับแล้วก็หนังวันที่ห้าธันวาคมนี้นะครับเรื่องยอดมนุษย์ ไปติดตามกันนะครับเข้าทุกโรงทั่วประเทศแน่นอนแล้วก็ ยี่สิบหก มกราคมนี้นะครับก็ละครเวทีเรื่องเธอเท่านั้นสุนทราภรณ์ The Musical ครับก็ไปดูเต๋าร้องเพลงสุนทราภรณ์ในวันนั้นนะครับ
ถึงขั้นยกมือไหว้คนทางบ้านกันเลย เอออันนี้เขาต้องไปดูกันอยู่แล้วนะน่ารักแบบนี้วันนี้เดี๋ยวเราลาไปพร้อมกับเต๋าเลยดีกว่าพี่เลิฟ
ใช่แล้ว นะฮะดูดีมากนะครับมีสามเอ้ยมีสี่มียาย่าด้วย
ดูดีมาก ไม่คุยด้วยด้วยไง
เออ
เออ
ด้วย
คุยเบียร์ดีกว่า
นะฮะ
เออได้ค่ะ
โอเคนะวันนี้ยังไง Music Show Special ของเรานะก็คงจะหมดเวลาเท่านี้นะครับเจอกันได้ใหม่นะในรายการ Music Show นะครับพุธพฤหัสศุกร์นะครับทุ่มตรงถึงสองทุ่มทาง True Vision ช่อง หกสิบเจ็ด นะฮะรวมไปถึง True Music dot com ด้วยครับ
ค่ะงั้นวันนี้พวกเราสามคนลาไปเลยพร้อมๆกันแล้วกันนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เย้
มีข้างนอกด้วยอ่ะ ครับ
ต้องช่วยกันแล้วล่ะ ต้องช่วยดึงขึ้นมา
ไหนอ่ะ
เต้นกันลุกขึ้นแล้ว
ไม่โดดเด่น
ขอจิกกระเป๋า
โอ้ยพี่ลุกไม่ไหวแล้วอ่ะ
โอ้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 พี่อย่าเพิ่ง
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยสั่นไหมลูก
เป็นไรเหรอเป็นไรเหรอ ก็ดำเต็มเด็กเหรอไหนอะ ของพี่เต๋าบ้างได้ปะ
นี่แกล้งแกล้งแกล้ง
โอ้เป็นหลุมลงไปเลย
โอ้ยไอ้หนุ่ยไหวไหม
พี่เอ๋มา
เจอกันพรุ่งนี้ครับ
เต๋าเจอกันที่รถก่อนเปล่า บอกเจอกันที่รถก่อน พรุ่งนี้หนักเลย เจอที่รถก่อน